รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
ความนอกใจที่เราเคยเจอ
มีลายเด้งขึ้นมา stun ไปเลย
จากคนที่เรารู้จักไหม
รู้จักค่ะ ก็มีโป๊ะอีกหนึ่งรอบ
คนเดิมไหม
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห
เราต่างกันมาก ไอ้เขาจะอยู่แบบนี้ ผมจะอยู่อย่างเงี้ย บางทีมันมีปัญหา
เราจะมีปัญหาในเรื่องคำพูด
คือตรงเกินไปไม่เข้าหูเขา และเขาเป็นคนคิดเยอะ
รอยสักนี่แหละก็เคยเป็นปัญหาที่ทำให้ทะเลาะกันจนเกือบจะเลิกกันเลย สวัสดีครับได้เวลาของ Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับ วันนี้ครับแขกรับเชิญของเราเป็นนางเอกร้อยล้าน ผมมั่นใจเลยครับคุณผู้ชมว่าไม่มีใครรู้ว่าชีวิตเธอโอ้โห สุดขนาดนี้จริงๆ ล่าสุดที่เพิ่งเป็นดราม่าและอุบัติเหตุใหญ่เฉียดตายแล้วก็ทำให้เธอเสียโฉมไปเลยทีเดียว แต่ณวันนี้ อย่าว่าแต่เสียโฉมเลยฮะต้องบอกว่าแบบ สวยแบบ ไม่สามารถเป็นคนธรรมดาได้ จริงๆฮะอยู่ตรงนี้เลยครับต้อนรับไอซ์ปรีชญาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะอธิบายอ่านเดินขึ้นไปเจอเขาคำแรกที่พี่ต้องทักเลยอ่ะโอ้ไอซ์สวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็สมมุติว่าเดินอยู่อ่ะก็ต้องมียังไงก็ต้องมีคนขอให้ไปเป็นนางเอก
ใช่ค่ะคือเป็นเดินเป็นคนธรรมดาไม่ได้
งั้นหนูฝากตัวพี่ฉอด
เอาละค่ะพี่ฉอดค่ะ
ขอบคุณมากๆที่วันนี้มารายการเรา
ยินดีมาก
เคยได้ร่วมงานกับไอซ์นานนานพอสมควร
นานมากแล้วค่ะนานมาก
รักระยะทดลอง
ถามก่อนตอนนี้สภาวะจิตใจน้องเป็นยังไงบ้างคะจากข่าวคราวต่างๆนานามากมาย
ตอนแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็สภาพจิตใจก็ค่อยๆค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
เอาจริงๆนะจากข่าวล่าสุดที่ผ่านมา ไม่รู้จะพูดคำไม่รู้จะใช้คำไหนที่บอกว่าอ่านข่าวปุ๊บรู้สึกไอสวยแน่ๆ
ถูกต้อง
ใช่
แค่นั้นเลย
โทษนะคะที่ต้องใช้คำนี้จริงๆเพราะมันไม่มีอย่างอื่นแล้วนอกจากคำนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
ครับไม่รู้มาก่อนเลยว่าชีวิตของไอซ์มรสุมเยอะขนาดนี้เราจะย้อนกลับไปเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนู้นเลยเราเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนางเอกหนังเลยป่ะ
พี่ที่โมเดลลิ่งบอกว่าเราลองไป casting หนังดูสิ
ซึ่งเรื่องแรกก็คือ
ATM เออรักเออใช่
เปิดตัวแบบ grand opening
ซึ่งตอนนั้นก็ดังนะคะ
ดังมาก
อันนั้นก็100 ล้านเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ในขณะที่ตัวเองกำลังโด่งดังขนาดนั้นก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าพลิกชีวิตเหมือนกันกับอุบัติเหตุครั้งใหญ่
ค่ะ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนนั้นไอซ์ขับไปถ่ายซิทคอมค่ะแล้วก็ ประมาณสัก 5:30นะคะไอซ์ออกจากบ้านไอซ์ขับไปเองรู้สึกว่าหลับในแล้วก็พอลืมตาขึ้นมาเนี่ยรถ6ล้อรถห้องเย็นนะคะอยู่ข้างหน้าแล้วก็เบรกไม่ทันแล้ว
นี่คือสภาพรถในวันนั้น
โอ้โห ไม่แล้วพอ
ซึ่งด้านที่หายไปคือด้านของคนขับ
คนขับ
ใช่ค่ะ
และเอาจริงๆถ้าเห็นสภาพรถพี่พูดตรงๆนะมันผ่านไปถึงตรงนี้พี่ต้องคิดว่าไม่รอดแล้ว
ค่ะ
ตัวต้องหายไปแล้วหน้าตอนนั้นน่ะตอนที่มันชนเปรี้ยงอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เบาะมันหายไปแล้วตัวเราอยู่ไหนเนี่ย
ฟุบไปชนกับแอร์แบ็กระเบิดแล้วก็หนูก็ฟุบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งในตอนนั้นคาดเข็มขัดไหมพี่อ้อยถามก่อน
ตอนนั้นไม่ได้คาด belt
อ๋อ
โอ้
ด้วย
ไม่ได้คาด belt ด้วย
โห
ใช่ถ้าคาด belt อาจจะเบากว่านี้
ไม่ใช่แค่น้องอ่านคิดนะคะตำรวจยังคิดว่าไม่รอดเช่นกัน
ใช่ค่ะพี่ตำรวจก็
ค่ะ
ไม่คิดว่ารอดเพราะว่าสภาพรถคือมันคือพอมีหน่วยกู้ภัยมาเขา ก็เรียกหนูอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนูรู้สึกตัวไหมคะตอนนั้น
หนูไม่รู้สึกค่ะหนูสลบไปประมาณเกือบ10 นาทีได้งงงตอนนั้นอ้าวน้อง <laughs> เขาก็ตกใจว่าหนูยังมีสติยังตื่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าน้องหน้าเละหมดแล้วแบบนี้หนูก็
ค่ะค่ะ เขาพูดคำนี้เลยเหรอ
เขาพูดคำนี้ค่ะแล้วหนูก็ใน inner ข้างในหนูคือหนูกำลังจะไปถ่ายซิทคอม
อืม
แล้วถ้าหน้าเละหนูจะทำงานยังไงดีหนูก็เลยใช้มือถือ
อ๋อ
หยิบมาถ่ายหน้าตัวเอง
ยังมีสติ
ยังมีสติ
ค่ะ
ใช่หนูหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายหน้าเลยแล้วว่าเลือดก็คืออาบลาบอาบอย่างนี้เลยคือไหลอาบหน้าแก้ม
จุดประสงค์ของการถ่ายคือ
คืออยากรู้ว่าหนูสามารถจะไปทำงานได้ไหม
โถ
ค่ะ
ยังห่วงงานอยู่
บาดเจ็บอะไรยังไงบ้าง
ซี่ขวาเนี่ยค่ะไปหมดเลยหลังคาที่เป็นสังกะสีค่ะมันบาดตรงนี้
โอ้ย
บาดตรงนี้แล้วก็บาดตรงนี้แล้วก็มาที่ไหปลาร้าหัก
ค่ะ
ซี่โครงซี่ที่3หักไปทิ่มปอดปอดรั่ว
โอ้
หมอนรองกระดูกข้อมือขวาหักหยุดงานไปเลยประมาณปีหนึ่งปี2 ปีค่ะประมาณนั้น
ค่ะซึ่งพอเราเริ่มรู้สติปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยคำว่าเสียโฉมมันมีอยู่จริงๆแล้วทำให้เราไม่กล้าส่องกระจก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ส่องกระจกเลยเพราะว่า มันเหมือนมีนิ้วแปะอยู่ข้างหน้าแก้มอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคีรอย
เป็นคีรอยด์พี่อันเป็นคีรอยด์ที่ใหญ่มาก
ตาก็มีสิทธิ์ที่จะบอดได้
ใช่ค่ะเพราะว่ามันแบบตรงนี้เลยอะค่ะ
โอ้โห
พาดมาอย่างนี้แล้วก็พาดมาแบบนี้เลย
เจ็บถึงขนาดบอกหมอว่าแบบฉีดยาให้หนูไปเลยก็ได้ค่ะ
ดูอาการว่าเรามี จะชักไหมเลือดในสมองเราคลั่งไหมเพราะว่าเรากระแทกอย่างแรงแล้วก็สลบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะให้ยาแก้ปวดที่เบาๆซึ่งไม่สามารถครอบคลุม
ค่ะ
หมายถึงในสภาพที่เรา
ได้ ใช่ <laughs> หนูใช่อยู่เฉยๆค่ะนอนอยู่ในห้องไม่ทำอะไรเลยค่ะ
แล้วเขาให้เราอยู่เฉยๆเหรอ เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอ โอ้โหต้องเจ็บมาก
6 โมงเย็นได้ผ่าค่ะได้เข้าห้อง
ตั้งแต่กี่โมงนะตี
ตั้งแต่ตี 5ค่ะตี 5:30
เขาให้เรารอถึง6 โมงเย็นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือเป็นการรอดูอาการว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
รอดูอาการใช่ใช่ค่ะ
นั่นเกือบ12 ชั่วโมงนะ
ใช่ค่ะเกือบ12 ชั่วโมง
แล้วหนูเจ็บขนาดไหนคะยังจำความเจ็บตอนนั้นได้ไหม
หนูเจ็บ หนูเจ็บจนหนูแบบหนูไม่รู้ว่าอันไหนเจ็บกว่ากันไม่ว่าจะหน้าหรือจะหายใจหรือจะแขนหรือจะอะไรหนูก็เลยบอกว่าถ้าไม่ฉีดให้หนูแบบยามอร์ฟีนหรืออะไรที่มันช่วยระงับปวดให้หนูก็ หนูไม่ไหวแล้วหนูฉีดอะไรให้หนูไปเลยก็ได้อะไรแบบนี้เพราะหนูทรมานมากจริง
อืมค่ะนอกจากเจ็บปวดที่กาย หลังจากนั้นมีอาการเจ็บปวดที่ใจด้วยเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ค่ะ โดนแฟนทิ้ง โดนแฟนทิ้งเลยเราบอกเขาว่าเราอาจจะกลับมาไม่ได้แล้วนะเพราะว่า
หมายความว่าความ
คือหน้าตาเราเนี่ยอาจจะเสียโฉม
เอาแล้วพอพูดอย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาก็ไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
ยังไม่ไปทันทีค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ5วันหายไปเลย
โอ้5 วันก็ถือว่าทันทีแล้วล่ะหมายความว่าเขาหายสาบสูญไปจากชีวิตเราหลังอุบัติเหตุ5 วัน
ใช่ค่ะ
โอ้ใจร้ายอ่ะ
แล้วเขาไม่ห่วงไม่แบบอะไรอย่างนี้เหรอคะ
เขาก็ห่วงนะคะแต่ก็หนูก็ไม่รู้อันนั้นอาจจะเป็นวัยที่แบบกำลังเด็กๆอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเขาติดต่อกันไม่ได้
แต่ ค่ะ
ใช่
เอาจริงนะจากวันนั้นถึงวันนี้เคยเจอไหม
เจอค่ะเจอเขาก็แบบว่าอ้าวหน้าไม่เป็นไรแล้วนี่
อ๋อเหรอ
ใช่แต่หนูก็แบบว่าอืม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 
เออตอนแรกพี่ เออ
เออเออ
อืมอืม no no no
มา
ใช่ใช่
no
เพราะตอนแรกพี่ยังคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าใช่เหตุผลนี้หรือเปล่ามีอะไรที่เป็นเหตุผลอื่นหรือเปล่าแต่ถ้าทักแบบนี้ปั๊บนึงอ่ะ100%นะ
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ในจังหวะนั้นนะคะที่เราบอกว่าเออเราอาจจะไม่กลับมาเหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยแล้วเขาหายไปแบบเนี้ย ความรู้สึกมันต้องแย่มากเลยนะ
แย่มากๆเลยค่ะบอกไม่ถูกเลยเหมือนแบบ ศูนย์เลยอะเหมือนหนูแบบอะ แฟนก็ทิ้งรถก็ไม่มีแล้วขายซากทิ้งร่างกายก็แย่สภาพจิตใจอีกงานก็ต้องแคนเซิลทั้งปีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เงินที่ได้ก็ต้องรักษาตัวเองอีก
อืม ใช้เวลาในการรักษากว่าจะกลับมาได้ใกล้ๆปกตินานแค่ไหนนะเอ่ย
ใกล้ๆปกติน่าจะ ปีกว่าๆค่ะปีกว่า
โหนานนะ
ปีกว่าๆนี่คือเรากลับมาทำงานในวงการได้
ๆสามารถทำได้แต่ว่าอาจจะไม่ร้อยอะค่ะ
พอเริ่มแบบเออหน้าตาแบบเริ่มเป็นปกติก็จะมีดราม่าหาว่าเราไป
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนแปลงหน้ามา
ค่ะอันนี้ดราม่าเรื่องหน้านี่โดนตลอดเลย
อื
<laughs> ใช่โดนตลอดแต่ว่า
ม ค่ะ
ก็มีค่ะก็บอกว่าเออหน้าเปลี่ยนบ้างหน้าเก่าดีกว่าบ้างอะไรแบบเนี้ยก็หนูก็โดน
แต่ในความเป็นจริงเราก็ไม่ได้อยากจะ
ในความเป็นจริงก็หนูก็ไม่ได้อยากเสียหน้าเก่าหนูก็อยากจะบอกว่าหนูก็เสียดายหน้าเก่าเหมือนกันค่ะแต่ว่าหนูย้อนกลับไปไม่ได้จริงๆมัน
เสียหน้าเก่าไปนี่นา
ค่ะ
ไปแล้วอะค่ะ
ค่ะแต่จริงๆนะแค่กลับมามีชีวิตต่อได้และหนูยังสามารถกลับมาแสดงได้ในวงการนี้พี่ถือว่านี่คือความโชคดีที่สุดเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะถือว่า สุดๆแล้ว
หลายคนอาจจะเคยได้ข่าวบ้างแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะวันนี้ยืนยันกันได้เลยว่าไอซ์เป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
ซึ่งเป็นมาตั้งแต่ รู้ตัวว่าเป็นตั้งแต่
8 ปีที่แล้วค่ะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นคือเข้าวงการยังคะ
ค่ะ
เข้าแล้วค่ะ
อ๋อเข้ามาถึงปุ๊บแล้วก็มันมี่
ใช
ตอนไหน
อาการ
ใช่
ที่ค่อนข้างชัดเจนว่านี่คืออาการของซึมเศร้า
หนูนั่งรถอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อขับหนูก็บอกว่าไอชีว่ายไม่ปกติแล้วนะ ไม่ไหวละก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วหนูก็เปิดประตูรถออกไปเลยค่ะ
อุ้ย
ทั้งที่รถวิ่งอยู่เหรอ
วิ่งอยู่ค่ะอยู่บนทางด่วน
ความนอกใจที่เราเคยเจอ
มีลายเด้งขึ้นมาสตันไปเลย
จากคนที่เรารู้จักไหม
รู้จักค่ะ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก